คุณผู้ชมครับไปติดตามเรื่องราวของเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกันหน่อยนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าใครจำได้นะว่าเจนนี่เนี่ยเรียกได้ว่ามีการเอาชาวเน็ตรายหนึ่งเนี่ยออกมาโพสต์หน้า Facebook นะคุณผู้ชม ชื่อนามสมมุติและกันว่าอีมินนะครับคุณผู้ชม ซึ่งมีการเข้าไปด่าทอเจนนี่ถึงในแชทเลยทีเดียวนะฮะเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เจนนี่เนี่ยได้มีการไลฟ์สดอยู่นะแล้วก็ชาวเน็ตนามสมมุติที่ชื่อว่าอีมินเนี่ยนะฮะก็ได้มีการทักเข้ามาถามเจนนี่ว่าอีลิลลี่ไม่มาเหรอนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะด้วยความเป็นพี่สาวพอเห็นใครมาพูดกับน้องสาวแบบนี้แล้วเนี่ยนะคุณผู้ชมก็ต้องมีการออกมาปกป้องเป็นเรื่องปกติ แล้วก็เป็นเรื่องธรรมดามากๆนะก็มีการตอบกลับไปกับชาวเน็ตรายนี้เนี่ยบอกว่าถ้าเรียกลิลลี่ว่าอีเนี่ยงั้นฉันเนี่ยก็สามารถเรียกคุณเนี่ยว่าอีได้เหมือนกันก็เลยพูดออกไปว่าอีมินนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเสร็จปุ๊บชาวเน็ตรายนี้เนี่ยไม่พอใจที่เรียกว่าอีนะทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนมาเรียกน้องสาวเขาก่อนนะครับก็มีการทักแชทมาด่าโอ้โหเรียกได้ว่าด่าเยอะแยะมากมายเลยครับคุณผู้ชมลามถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะฮะแล้วก็มาทั้งสวนสัตว์เลยนะฮะงานนี้เจนนี่บอกว่าไม่ปล่อยแน่นอนเป็นเคสตัวอย่างเลยสำหรับชาวเน็ตที่ด่าคนอื่นไปเรื่อยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เจนนี่เนี่ยบอกเลยว่าไม่มีการยอมความใดทั้งสิ้นนะเคสนี้รับคำขอโทษเป็นเงินสดนั่นเองนะล่าสุดเนี่ยเจนนี่ได้มีการไปออกงานแล้วก็มีการพูดถึงประเด็นนี้ด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปฟังกันหน่อยครับ
อุ้ยลิลลี่อ่ะไม่ใช่ feel เจนนี่เจนนี่ถ้าเกิดว่าเสีย self เราจะเสียใจแต่ลิลลี่จะสู้กลับ ซึ่งก็เตือนเหมือนกันนะ บางทีสู้กลับเยอะๆเนี่ยคนที่เขาเสพผ่านๆเขาก็อาจจะแบบ ไม่ happy ก็สอนเขาว่าเออลิลลี่ปล่อยปล่อยผ่าน แต่เขาถามถ้าคนในครอบครัวบอกว่าโอเค มันสวยมันดีขึ้นคือจบ ไม่ต้องซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขามีแผนเสิร์ฟต่อไหมคะนอกจากจมูกแล้ว
เขาก็พอเขามั่นใจขึ้นเขาก็ถามต่อนะว่าแบบทำอะไรเพิ่มได้บ้างที่ไม่เยอะเกินไป แล้วก็ยังคงทำงานของเขาได้อะไรเงี้ย แต่หนูมองว่าตอนนี้น่าจะพอก่อน ถ้าคำแนะนำนะ แต่เขาจะตัดสินใจก็แล้วแต่ค่ะ
จะเห็นบางไลฟ์เจนนี่ก็ขึ้นด้วยสำหรับคนที่มาบูลลี่ลิลลี่
โอ้ใช่ คือว่าเราไม่เท่าไหร่หรอก เพราะว่าน้องเราเอ็นดู บางคนใช้คำหยาบคายมากเราจะแบบก็ต้องสอนกันบ้างพี่ เพราะว่าบางคนเนี่ยวุฒิภาวะมันเป็นเรื่องสำคัญของการเล่นโซเชียล แต่หนูไม่ได้ใช้คำหยาบ หนูจะแบบ มีบางคำที่เราพูดให้เขาคิด ไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็จะทำแบบนี้กับ
อืม
คนดังทุกคนแล้วมันกลายเป็นว่าเฮ้ยการทำแบบนี้มันดีมันได้แสงเนี่ยมันไม่โอเค
อยากเตือนอะไร คนที่ทำอะไรแบบนี้ไหมพฤติกรรมแบบนี้ใช่
จัดการขั้นเด็ดขาดเลยไหมคะ
จริงๆอ่ะต้องระวังเรื่องหมายศาล
เฮ้
ใช่ใช่ค่ะ จริง ๆ เพราะว่าพอสุดท้ายพอโดนฟ้องว่าทุกรายเลยนะคะ ที่จะแบบขอโทษร้องไห้ไม่ตั้งใจอย่างเงี้ย เพราะว่าเงินมันไม่ได้หาง่ายๆ แล้วการเป็นคนมีชื่อเสียงการโดนทำลายอย่างเงี้ยเขาสามารถฟ้องหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านได้หมด ต้องระวังเรื่องนี้ค่ะ เมนว่าอีลิลลี่ไม่มาหรอ มึงมีปัญหาอะไรกับน้องกูหรือ
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์
หึ
ไดโนเสาร์ตัวเล็ก
นี่เหรอคะแม่สอนสีอะไรคะ
สีเขียว เขียวสีเขียวสีเหลือง
เขียวกับอะไรคะ
เขียวกับเหลือง
นะคะ นี่
ในเมื่อมึงขึ้น E กับน้องกูได้ กูก็ขึ้น E กับมึงได้ อีมิน ไปซะ ไปตายที่ไม่ย่านู้น